วิธีการประกอบเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นใบพัด แล้วก็จะเป็นตัวแกนนะคะ ให้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามล็อกของเขานะ แค่นี้ค่ะ จากนั้นค่ะ นำไปปิด แล้วก็หมุน สังเกตนะคะว่าเขาจะมีล็อกตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ต้องใส่ให้ลงล็อกนะคะ โอเคค่ะ วิธีการประกอบแค่นี้ค่ะ วิธีการใช้งานเครื่องนะคะนำโถสีส้มค่ะ ไปแช่ช่องฟรีซหรือว่าตู้แข็งนะคะ ประมาณ 2-4 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นค่ะนำมาประกอบใบพัด แล้วก็ตัวมอเตอร์นะคะ เสียบปลั๊กค่ะ เปิดเครื่องบริเวณนี้ จากนั้นเทไอศครีมลงไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ใส่ไอศครีมไปสักประมาณ 400-550 กรัมนะคะ เวลาในการปั่นอยู่กับเวลาที่เราแช่นะคะ ถ้าเราแช่โถไว้นานก็จะใช้เวลาปั่นประมาณ 15-20 นาที แต่ถ้าลูกค้าแช่โถไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมงก็อาจจะใช้เวลาบวกไปค่ะ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีได้ค่ะ หลังจากเราปั่นไอศครีมไปอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ ไอศครีมก็จะได้อย่างที่เห็นค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่ชอบความหนึบความเหนียวนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนค่ะสักประมาณ 2-8 ชั่วโมง หรือข้ามวันนะคะ แต่สำหรับคนไหนที่แบบอยากทานเลยก็สามารถตักทานเลยได้นะคะ